รับการช่วยเหลือเรื่องโรงเรือนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็มาทดลองดูว่าปลูกหน้าฝนมันจะดีขึ้นไหม
อะฮะ
มันก็มันก็ดีขึ้น มันก็ได้ผัก
ค่ะ ค่ะ
ขึ้น
ค่ะ
อ่า อย่างตัว ยกตัวอย่างเช่นผักสลัดเนี่ยค่ะอย่างตัวหน้าฝนเนี่ย
ค่ะ
butterhead ปลูกในโรงเรือนเนี่ยคืองามมาก
อืม
ไม่เหมือนตอนที่เรายังไม่มีโรงเรือน
ครับและนี่คือความภาคภูมิใจนะครับของกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตรนะครับสำหรับโครงการผักไร้สารพิษนะครับ ซึ่งเกษตรกรเพิ่มขีดความสามารถขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ จากการที่ได้ปลูกผักปลอดสารพิษ ไร้สารพิษนะครับ แข่งขันกับ
อืม
สินค้าที่นำเข้า ซึ่งเป็นผักที่มีสารเคมีได้ครับ
ค่ะ